เปิดใจครั้งแรกกับโบว์ เมลดา เผยเขาส่งเราจนสุดทางแล้ว ย้ายมาช่อง3ต้องเติบโตขึ้น เปิดใจครั้งแรกครับกับนางเอกสาวอย่างโบว์ เมลดา สุศรี เผยถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญครับหลังหมดสัญญาจากต้นสังกัดเดิมอย่างวิกหมอชิต ย้ายมาซบและเซ็นสัญญาทางช่อง3สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆของเธอไม่น้อย และโบครับยังได้ประเดิมละครเรื่องแรกมนต์รักหนองผักกะแยง ประกบคู่กับพระเอกซุปตาแถวหน้าของช่อง3อย่างณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งเป็นผลงานจากค่าย Act Art Generation ของผู้จัดและผู้กำกับมากฝีมือครับ อย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์และแดงธัญญาอีกด้วย ซึ่งสาวโบว์ เมลดานะครับได้เปิดใจเป็นครั้งแรกหลังได้มาร่วมงานกับช่อง3เรียกว่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัวครับกับแฟนๆละครของช่อง3อย่างเป็นทางการ ซึ่งเธอนั้นก็ได้เผยว่าอยู่ในวงการเล่นละครมา6ปี บทที่อยากลองเล่นก็คือบทร้าย น่าสนใจ เพราะยังไม่เคยรับบทนางเอกร้าย อยากรู้ว่าเวลาตัวเองเหวี่ยงจะน่ารำคาญไหม ปกติเป็นคนตลก ส่วนดาราในดวงใจที่ชื่นชอบ คือพี่แอนทองประสม ติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กๆ พี่แอนสวยเก่ง และแม่ก็ชอบด้วย การได้มาร่วมงานกับทางช่อง3นั้นเป็นโอกาสที่ดี เหมือนเขาส่งเรามาจนถึงสุดทางแล้ว เราต้องเติบโตขึ้นในสายงานอาชีพของเราต่อไปเรื่อยๆค่ะ และมีโอกาสได้มาทางช่อง3ถามว่าตัดสินใจยากไหม ตัดสินใจยากอยู่แล้วค่ะ แต่ผู้จัดการด้วย ผู้ปกครองด้วย และผู้ใหญ่ทุกคนก็คิดเห็นว่ามันโอเค มันดี ก็ยินดีที่จะให้เราเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ก็ทั้งตื่นเต้นมากเลย และดีใจด้วยที่ได้มีโอกาสเริ่มงานกับพี่ๆ ผลงานเรื่องแรกคือมนต์รักหนองผักกะแยง ร่วมงานกับพี่ณเดชน์คูกิมิยะเป็นครั้งแรก คือเป็นความท้าทายมาก คาแรคเตอร์เล่นเป็นสาวบ้านนา ทำงานเกษตรกร คือแบบลุยๆมาก ต้องพูดอีสานทั้งเรื่อง พ่อเป็นคนขอนแก่น แม่เป็นคนนครพนม เราก็ได้สำเนียงมาบ้าง แต่ก็ต้องไปเรียนเพิ่ม เรียนพูดอีสานเพิ่ม เรียนทำเกษตรเพิ่ม ก็เคยเจอพี่ณเดชน์ตามงาน แต่ยังไม่เคยคุยหรือร่วมงาน เท่าที่ทุกคนสัมผัสมาก็บอกว่าพี่ณเดชน์น่ารัก และที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือได้ร่วมงานกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์กับพี่แดงธัญญา เพราะว่าเราก็ติดตามผลงานอยู่แล้ว ก็คือที่สุดค่ะ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ ทางนี้โบก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะคะ จากนี้เป็นต้นไปโบก็เป็นนักแสดงของทางช่อง3แล้ว ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการชมผลงานของโบจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ฝากด้วยค่ะ สาวโบว์ เมลดา สุศรีกล่าวครับ งานนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของนางเอกสาวอย่างโบว์ เมลดานั้น เตรียมรอชมผลงานกับทางช่อง3ของเธอได้เลยครับ กับละครเรื่องแรกครับอย่างมนต์รักหนองผักกะแยง ที่ประกบคู่กับพระเอกซุปตาแถวหน้าของช่องอย่างณเดชน์คูกิมิยะครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ